Très bon. Délicieux. Merci.
และตอนนี้นะคะ ขนมหม้อแกงถั่วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ให้ดูนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ทำเสร็จแล้วก็ต้องมีเอาใจลูกด้วยนะจ๊ะนี่มี่ทำขนมนี่ขนมปังอบอบเนยอะนะคะ ลูกจะชอบกิน
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
วันนี้มี่ก็ออกมาดูดินเพิ่มนะคะ ตอนนี้เริ่มดินออกมาแล้วก็มีหลายอย่างเลยที่จะให้เลือก แต่อันนี้จะเป็นยี่ห้อที่ เขาแนะนำว่าดีเนาะนี่ แล้วราคาก็ไม่ได้สูงมาก นี่จะเอาวันนี้ไป ก็มันยังขาดอยู่นิดหน่อยเนาะก็ประมาณ <laughs> เจสสิก้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สามีไปเอารถอยู่เนาะ
Déjà avoir fini. C'est ça?
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้มี่มาเดินดูต้นไม้อะนะคะเขาก็จะมีผักไทยด้วยนะมีผักมีผักชีมีอะไรจริงๆมี่ปลูกไปแล้วล่ะแต่ก็มาเดินดูเผื่อเผื่อเอาไว้อะเนาะก็นี่เห็นไหมก็จะมีนี่มี่จะพาเพื่อนๆมาดูว่ามี่อยากจะได้อะไรกลับไป หลังบ้านมี่อ่ะก็จะเป็นอะไรที่มันติดกับบ้านอ่ะ อ่ะเขาเรียกอะไรเพื่อนบ้านอ่ะแล้วก็มันไม่มีที่กั้นเนาะ มันก็จะเห็นหมดสามีบอกจะกั้นเป็นไม้แต่มี่อ่ะอยากจะได้เป็นต้นคล้ายๆเขาเรียกอะไรต้นอะไรต้นสนไหมหรือต้นอะไรมี่ก็เรียกไม่เป็นอ่ะเหมือนต้น ที่มันจะเวลามันขึ้นมาเนาะมันเวลามันสูงขึ้นมามันจะปิดหมดเลยนี่มี่มี่ได้มานี่ มี่เอาใส่รถเข็นไว้ตอนนี้มี่มาเดินอีกที่นึงอะนะคะที่นี้ก็จะเป็นที่ใหญ่มากๆสำหรับคนที่รักต้นไม้ดอกไม้เยอะมากๆเลยมี่พยายามหา ผักที่มันเป็นผักไทยซึ่งมี่เป็นคนกินผักไม่ค่อยได้เก่งเท่าไหร่ก็พยายามเสาะหานะเมื่อกี้นี้ได้อะไรรู้ป่ะ ได้สาระแหน่หุ้ยเจอพริกอะ เจอพริกขี้หนูอันนี้เขาเรียกพริก นี่ไงเพื่อนๆดู นี่เจอพริกจริงๆมี่ปลูกไปแล้วนะแต่มี่ก็อยากจะเสี่ยงเอาไปดูว่าเหมือนประมาณมันได้รสชาติแบบพริกเผ็ดๆเหมือนของเราไหมอะไรแบบเนี้ยเออเดี๋ยวมี่จะติดเอาไปด้วยนี่ เอาไปต้นนึงนะ นี่ได้มามี่น่าจะได้ประมาณห้าหกต้นนะเออนี่ ตอนนี้ได้มาแล้วนะนี่ รถเข็นเอาเข้าไม่ได้เพราะว่าคันใหญ่ เข้าไปก็จะไปชนต้นไม้เขานี่นะที่ได้ได้มานะ วันนี้นะคะมี่ไปส่งของที่ไปรษณีย์มาเนาะก็ได้รับของหนึ่งกล่องด้วยนะคะจากพี่วิจิตตาพี่คนนี้เป็นลูกค้าสั่งของมี่เป็นประจำเลยแล้วก็เราได้เคยโทรคุยกันด้วยนะพี่เขาติดตามช่อง YouTube ของมี่มานานมากแล้วแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยงานที่มี่ทำเนี่ยงานที่ฟาร์มาซีเขาก็เริ่มต้นจากนี้อ่าเริ่มต้นเหมือนกันเลยเคยทำงานตั้งแต่อ่าแคชเชียร์หรืออะไรคือเป็นอ่าแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากๆเลยจะบอกว่าพี่เขาน่ะได้รับของมาจากเมืองไทยพี่เขานำของเข้ามาด้วยก็เป็นพวกปลาพวกอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็เลยบอกว่าคือมี่อ่ะเคยเคยสั่งเขาไว้บอกว่าพี่ถ้ามีปลาอะไรเข้ามาเนาะก็ลงโพสต์ให้มี่ดูด้วยนะมี่จะได้สั่งเขาเพราะว่าเขาสั่งของมี่เป็นประจำเลยแต่บังเอิญว่าเขาไม่ทันได้โพสต์เลยของหมดแล้วเออเขาก็เลยบอกว่าเขาอยากจะส่งมาให้มี่ชิมเออโดยที่ไม่คิดเงินมี่แม้แต่บาทเดียวเลยเออมี่ก็แบบเฮ้ยเกรงใจอ่ะเหมือนประมาณว่าเฮ้ยเราเราเราเคยถามจะซื้อของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายว่ามี่อ่ะให้อ่าเขาส่งของมามี่ก็เลยบอกว่างั้นมี่ขอจ่ายค่าส่งเองนะอะไรอย่างเงี้ยมี่เกรงใจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายว่าพี่เขาส่งมาให้เนาะก็เดี๋ยวมาดูว่าเป็นปลาอะไรเนาะเออนี่เดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ เนี่ยนะคะนี่ไปไปไปรษณีย์มาวันนี้ก็มีสองกล่องได้รับนะเออให้ดูกล่องนี้ นะ นี่เลยจ้านี่ เออเป็นอะไรพี่เขาบอกว่าอ๋อนี่ไงโลโก้พี่เขาด้วยนะเออนี่เนี่ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยปกติแล้วพี่เขายังไม่ได้ลงขายเลยนะนี่ เขาเรียกอะไรเนาะนี่ก็ยังนึกไม่ออกเลยเฮ้ยอะไรอะกะปิหรือเปล่าวะ เฮ้ยอะไรอะ เดี๋ยวนะ น้ำพริกบ้านเจ๊แดก โอ้โห แบบชื่อสุดฤทธิ์อ่ะนี่โลโก้เจ๋งไหมล่ะ นี่ เออ แบบเผ็ดซีดซาดมากๆเลยอ่ะ นี่เลยนะ โอ้ย ตายแล้ว แต่จะบอกว่ามี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรน้ำพริกอะแต่เขาบอกเป็นน้ำพริก นี่ ส่งมาสามอย่าง ไม่เหมือนกันนะ อันนี้หนึ่งอัน เดี๋ยวนะให้ดูอันนี้ เฮ้ย เข้ามาแบบแบบแพ็คเองอะเนาะ แบบเอามาแล้วก็มาแพ็ค เออ อันนี้ น้ำพริกบ้านเจ๊แดกเหมือนกัน แต่ แต่เขาไม่ได้บอกมัน อันนี้น่าจะเป็น อ่า เดี๋ยวมี่เคยกินนะ น้ำพริกอะไรที่มันมีกุ้งเป็นฝอยๆอะเพื่อนๆ เออ มี่เรียกไม่ถูกนะ แล้วมีกระเทียมมีหอมอะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยสองอัน นี่ เนี่ยนะคะ นี่เลยโหยน่ากินจังเลย กินกับข้าวร้อนๆเนาะ แล้วมีอะไรอีกจ้า นี่เลยจ้า อันนี้พี่เขา โอ้โห จะบอกว่าไม่เคยกินปลานี้มานานมากแล้ว ปลาทูหอมนะ นี่เลย นี่เพื่อนๆสามตัว นี่นะจ๊ะ ตัวไม่ใช่เล็กๆเลยนะเนี่ย โอ้โห นี่จะบอกว่ามี่ไม่ได้กินปลาทูเค็มแบบเนี้ยมาแบบตั้งแต่มาอยู่ที่เนี้ยไม่เคยซื้อกินเลย เพราะว่าไม่กล้าซื้อ ไม่กล้าซื้อ เพราะว่ามันเหมือนแบบ เฮ้ย เราไม่ มันไม่ใช่ของคนไทยอ่ะ เราก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อ นี่พี่เขานำเข้ามานะ เออ แต่ของน่ะ ไม่ทันจะจะได้ลงเลย ขายหมดเรียบเลย เขาก็เลยส่งมาให้มี่ชิมเนาะ นี่เขาบอกว่าลองชิมดูนะ อร่อยไหมน้องมี่ แล้วก็บอกพี่ด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวจะต้องไปรีบไปแจ้งพี่เขาละ รีบมาทำคลิปวิดีโอก่อนเนาะ ก็นี่ก็เป็นหนึ่งคนที่ใจดีกับมี่มากๆเลย โทรคุยกันแล้วก็ส่งข้อความคุยกันเรื่อยๆเลย เขาได้นำเข้าของเข้ามาเหมือนกับเขาก็ถามด้วย เออ พี่ควรจะทำยังไงอะไร คือมี่ก็ไม่สามารถสอนได้หรอก เพราะว่าตัวเราก็ใหม่เหมือนกัน มี่ก็แนะนำได้เท่าที่แนะนำเนาะ ก็ขอบคุณพี่มากๆเลยอะนะคะ ที่ส่งของมาให้มี่เนาะ ก็เป็นอะไรที่แบบประทับใจเป็นอ่า เป็นเขาเรียกอะไรอ่า อ่าเมียฝรั่งต่างแดนนะก็มีมิตรภาพดีๆ แล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน มีอะไรก็แบ่งปันกัน ยังไงมี่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะวันนี้เป็นวันหยุดเนาะก็อยากจะเข้าครัวทำขนมอีกแล้วเนาะวันนี้มี่จะนำเสนอขนมหม้อแกงถั่วค่ะนี่เลยให้ดูหน้าตานะคะนี่มี่ใส่ถาดเล็กๆไว้จริงๆแล้ววันนี้ที่ทำขนมอ่ะก็หนึ่งอยากกินด้วยสองก็คือ มี่อยากจะโฆษณาถาดซึ่งมี่นำถาดรุ่นนี้เข้ามาซึ่งมันเป็นถาดที่แบบว่าใช้กินคนเดียวอ่ะแต่ก่อนหน้านั้นจะมีถาดรุ่นนี้นะรุ่นนี้มี่ก็ขายนะเนี่ยเออแต่มันก็จะเหมือนแบบก็ยังใหญ่อยู่อีกนิดนึงซึ่งไม่อยากได้แบบเอออันต่ออันอะไรเงี้ยจริงๆเอานำเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วก็ทีเนี้ยเก็บเอาไว้ใช้เองน่าจะสิบใบเลยละพร้อมที่จะเข้าเตาอบแล้วนะเดี๋ยวมาดูตอนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าหน้าตาขนมหม้อแกงถั่วของมี่หน้าตาจะเป็นยังไงคะช่วงที่รอทำขนมนะคะมี่ก็จะพาเพื่อนๆมาดูว่ามี่ได้สั่งขนมเปี๊ยะนะคะกับน้องที่อยู่ในตัวเมืองเคเบกนะคะที่มี่ไปส่งของมาเนาะก็สั่งขนมเปี๊ยะเขาไว้สิบกล่องนะคะนี่เดี๋ยวมี่จะมาให้ดูหน้าตาเผื่อมีใครอยากจะ สั่งบ้างนะคะนี่มีทั้งหมดนะคะหนึ่งกล่องมีทั้งหมดหกลูกเนาะนี่มี่เป็นคนที่ชอบกินขนมหวานกินเหมือนกับว่ากินกับกาแฟตอนเช้าหรือว่าเอาไปกินที่ทำงานเหมือนเวลาพักเบรกอะไรเงี้ยมี่ก็จะกินของมี่เรื่อยอะไรอย่างเงี้ยมี่ก็เลยสั่งติดเอาไว้นะคะก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปดูนะคะอยู่ที่ตัวเมืองเคเบกชื่อน้องโอปอค่ะนี่โลโก้ของเขาเลยเขียนว่าโอปอจ้าและตอนนี้นะคะขนมหม้อแกงถั่วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านี่ให้ดูนะคะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะมี่ชอบกินหม้อแกงถั่วแล้วก็หม้อแกงไข่ด้วยมี่ก็จะทำสองอย่างนี้บ่อยมากนี่ได้ทั้งหมดสามถาดนะคะนี่เลยเนี่ยถาดกำลังพอดีเนาะถ้าเรากินไม่หมดเนี่ยเราสามารถแช่แข็งเอาไว้ได้ด้วยเนาะแต่มี่เชื่อว่ามี่กินหมดก่อนแน่นอนเพราะมี่เป็นคนชอบกินขนมหวานเนาะแล้วก็ถ้าอันนี้มี่ทำของมี่เนาะทำเสร็จแล้วก็ต้องมีเอาใจลูกด้วยนะจ๊ะนี่มี่ทำขนมนี่ขนมปังอบอบเนยอะนะคะลูกจะชอบกินปกติมี่ก็จะทำให้กินเป็นอาหารว่างเป็นของว่างแล้วก็บางทีเอาไปให้ที่โรงเรียนด้วยนางชอบกินเนาะเอาใจนางอันนี้ส่วนของสามีเดี๋ยวเราจะมาดูกันเมนูของสามีมี่จะทำให้ทำอะไรให้สามีเนาะเพราะว่าสามีตอนนี้ วันนี้อากาศดีนางออกไปอ่ะกำจัดวัชพืชที่มันเป็นดอกเหลืองๆอะนะคะตอนนี้กำลังทำเพราะหน้าบ้านทุกบ้านเลยตอนนี้เหลืองเต็มไปหมดเลยแล้วสามีเป็นคนทนไม่ได้เมื่อวานนี้มี่ไม่อยู่ทั้งวันเนาะนางวันนี้ล่ำออกตั้งแต่เช้าแล้วยังไงก็เดี๋ยวมาดูเนาะว่าเมนูของสามีเมนูมัดใจสามีนะคะเป็นเมนูอะไรคะเมนูค่ำนะคะของเจสสิก้าก็เสร็จแล้วนะคะเป็นมักกะโรนีนะคะมักกะโรนีไส้กรอกนะคะเดี๋ยวทีนี้ก็จะมาดูเมนูของสามีที่เป็นเมนูโปรดปรานนะคะก็จะเป็นเมนูนี้นะคะนี่เลยก็จะเป็นเหมือนข้าวผัดนี่แหละมาตินจะเป็นคนที่กินข้าวไม่เยอะกินน้อยแต่ก็จะชอบกินแบบมีเขาเรียกอะไรมีผักเยอะๆอยู่ข้างในอะไรเงี้ยมีก็จะผสมผสานเหมือนลักษณะเหมือนข้าวผัดบ้านเรานี่แหละแต่สามีจะชอบกินมากเลยเมนูนี้นะคะ
Mmh, très bon. Délicieux. Merci.